ทุกวันนี้ ด้านสุขภาพของคนไทยเราอ่ะมันเสื่อมถอยแล้วก็แต่มือถือแล้วเราเห็นว่ามือถือเนี่ยมีคนใช้มากขึ้น ครับเราก็เลยคิดดูว่าเอ๊ะ เอาแอปสุขภาพไหมสุขภาพที่มันอยู่ในมือถือเนี่ยเราก็เลยคิดที่จะทำโปรแกรมนี้ขึ้นมา เพื่อให้คนได้ใช้ เราเริ่มจากที่ว่าเราเก็บข้อมูลก่อนนี่ตอนเราหาคนนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะดึงมาได้ คือ คำเดียวที่เราต้องกลัวไว้เลยว่าถ้าเขาใช้แอปแล้วแล้วเขาตาย เนี่ยครับก็เลยเราก็เลยต้องมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางด้านสมุนไพรแพทย์แผนไทยแล้วก็
อาหารบำบัดโรค
อ่าอาหารบำบัดโรค
การลง เก็บข้อมูลรอบแรกก็ค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรก็ขาดความน่าเชื่อถือแล้วก็ ดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ก็เลยเก็บข้อมูลได้ยากครับอาจารย์ก็เลยหาทีมพยาบาลเข้ามาช่วยในการเก็บข้อมูลแล้วก็ช่วยจัดการในด้านข้อมูลด้วยครับ
คณะพยาบาลเราเนี่ยก็ได้ช่วยในการ ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องนะคะแล้วก็ผ่านกับอาจารย์ผ่านกับตำราต่างๆแล้วก็ข้อมูลออนไลน์ต่างๆบนเว็บไซต์แล้วก็นำมาปรับปรุงให้เป็นเนื้อหาที่สามารถเข้าใจง่ายในทุกช่วงวัย
เนี่ยหน้าเนี่ยมันต้องขึ้นมาหน้าแรก
ทีเนี้ยมันต้องขึ้นก่อนว่าแบบสมมติ เออสมมติแบบวัยวัยแบบแก่หน่อยแต่ว่าเราเล่นแบบนี้ไง มันเหมือนแบบว่าเราไม่รู้ว่าเราปวดเราปวดตรงไหนเงี้ยถ้าเราชี้ไปก่อนได้
เราเราก็สามารถหูโรคได้ไงว่าเขาเป็นทอนซิลหรือเปล่าเป็น อันเพราะอาหารอักเสบหรือเปล่าอย่าง
ไมเกรนหรือเปล่าอะไร
ลูกต้องขึ้นก่อนเจ้า เนี่ยเขาต้องกดเข้าไปแล้วมีอย่างของอันนี้ถูกต้องแล้ว แล้วก็กดเข้าไปว่าหน้าโอ๊กเนี่ย
ไปเจาะเข้าไป
ระยะตัวเป็นแบบเป็นระยะเนาะ
เรื่องเวลานี่คือสำคัญเลยครับต้องตรงต่อเวลาแล้วก็ ควรจะวาง วางแผน ตารางงานแบบให้อยู่ในเวลาที่เราแบบ กำหนดได้อะครับ
จ่ายงานกันครับการทำงานเป็นทีมที่บางครั้งเราไม่ได้จากในห้องเรียนเหมือนเราเราอยู่ในห้องเรียนบางที งานกลุ่มอาจจะเป็นเราที่ทำคนเดียวหรือเพื่อนคนใดคนหนึ่งทำแต่อันนี้คือทุกคนมีงานที่รับผิดชอบ ของตัวเองกันทุกคนครับ
จากที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ยคือ เราเรียนแต่ทฤษฎีหรือ มันไม่ได้ปฏิบัติจริงขนาดนี้ค่ะ แต่คือที่นี่นี่คือแบบ เนี่ยการคอนเน็กกับคนข้างนอกด้วยทำให้เราแบบว่า เออเรากล้าที่จะต้องติดต่อเองด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็แบบว่าลงมือทุกอย่าง การเขียนโปรแกรม การใช้ทูต่างๆ เครื่องมือต่างๆ คือมันมากกว่าในห้องเรียนนะคะ
การแบ่งเวลาก็เรียนด้วยแล้วก็ต้องทำโครงการนี้ด้วย ก็ปกติเรียนทีนึงก็เกือบเต็มวันอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วตกเย็นมาก็นั่งทำงานต่อเลยอย่างเงี้ยครับ จากเวลาที่จะแบบนั่งเล่นเกมดูหนังฟังเพลงก็เอามาทำในส่วนนี้อย่างเงี้ยครับ